สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาต่อเนื่องกันในเรื่องของลำดับเลขคณิตนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกทักษะที่สองนะคะ ในข้อ สิบสาม ใหญ่กันเลยนะคะ ข้อ สิบสาม ใหญ่นะคะ ระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพัน มีจำนวนที่ สิบสาม หารไม่ลงตัวกี่จำนวนนะคะ เบื้องต้นนะคะ ข้อนี้ก็จะมีแนวคิดคล้ายๆกับข้อ สิบสอง ในครั้งที่แล้วที่ KruKae ได้สอนไปนะคะ แต่ข้อนี้อาจจะต้องพลิกแพลงสักเล็กน้อย เพราะสนใจจำนวนที่ สิบสาม หารไม่ลงตัวนั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่ครูจะ ให้พวกเราระวังก็คือในเรื่องของการใช้คำนะคะ ถ้าใช้คำว่าระหว่างนะคะ เราจะไม่นับรวม หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน นะคะ แต่ถ้าใช้คำว่าตั้งแต่เราก็จะนับรวมตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพัน ไปเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาหาจำนวนทั้งหมดตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพัน ก่อนนะคะ อ่ะ KruKae ขอเขียนไว้ด้านบนนะคะ จำนวน ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งพัน นะคะ เราจะหาได้อย่างไรนะคะ นักเรียนสามารถเอาไปก็คือ หนึ่งพัน ลบด้วยต้นนะคะ และที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมบวกหนึ่ง หนึ่ง ก็คือตัวของ หนึ่งร้อย เองนะคะ หนึ่งพัน ลบด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ เก้าร้อย บวก หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ เก้าร้อยหนึ่ง นั่นเองนะคะ และที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมลบ ทั้ง หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน ทิ้งไปนะคะ เพราะใช้คำว่าระหว่าง ดังนั้น เก้าร้อยหนึ่ง นะคะ ลบทั้งสองจำนวนทิ้งไป นักเรียนจะได้จำนวนทั้งหมดนะคะ จำนวนทั้งหมด เท่ากับ แปดร้อย เก้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาพิจารณาต่อว่าจำนวนระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพัน ที่ สิบสาม หารลงตัวมีอะไรบ้างนะคะ จำนวนที่ สิบสาม นะคะ หารลงตัวนะคะ ก็จะมี พจน์แรกก็คือ หนึ่งร้อยสี่ นะคะ พจน์ถัดไปคือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ พจน์ถัดไปก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ ไปเรื่อยๆ จนถึงพจน์ที่ n นะคะ ก็คือ เก้าร้อยแปดสิบแปด นั่นเองนะคะ จากกรณีที่เราพิจารณาว่าจำนวนที่ สิบสาม หารลงตัวมีอะไรบ้างนั้น นักเรียนก็ไปเทียบจากสูตรนะคะ เราก็จะทราบ เอ หนึ่ง ซึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกของลำดับก็คือ หนึ่งร้อยสี่ นะคะ ค่า d ก็คือผลต่างร่วมก็คือ สิบสาม นะคะ และพจน์สุดท้ายคือ เอ เอ็น นะคะ ดังนั้น เอ เอ็น ก็จะได้เท่ากับ เก้าร้อยแปดสิบแปด นะคะ จากสูตรการหาลำดับเลขคณิตนะคะ คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ n ลบ หนึ่ง คูณ d นะคะ นักเรียนก็จะได้นะคะ เอ เอ็น เท่ากับ เก้าร้อยแปดสิบแปด เราก็แทนค่าลงไปเลยนะคะ เอ หนึ่ง ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่ นะคะ n เราไม่ทราบค่า เพราะว่าโจทย์สนใจในเรื่องของจำนวนนะคะ d เท่ากับ สิบสาม นะคะ จากนั้นให้นักเรียนนำ สิบสาม คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บนะคะ เราก็จะได้ เก้าร้อยแปดสิบแปด เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่ สิบสาม คูณ n ก็จะได้เท่ากับ สิบสาม n ลบ หนึ่ง คูณ สิบสาม ก็ได้ลบ สิบสาม นั่นเองนะคะ ด้านขวามือนะคะ นักเรียนก็จะนำ หนึ่งร้อยสี่ ลบด้วย สิบสาม นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบเอ็ด นะคะ บวก สิบสาม n ย้าย เก้าสิบเอ็ด มาลบด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะได้ เก้าร้อยแปดสิบแปด นะคะ ลบด้วย เก้าสิบเอ็ด เท่ากับ สิบสาม n เก้าร้อยแปดสิบแปด เก้าร้อยแปดสิบแปด นะคะ ลบ เก้าสิบเอ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับ แปด ลบ หนึ่ง เหลือ เจ็ด นะคะ สิบแปด ลบ เก้า เหลือ เก้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เท่ากับ สิบสาม n ดังนั้นเรามาหาค่า n นะคะ ซึ่ง แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด หารด้วย สิบสาม มีค่าเท่ากับ หกสิบเก้า นั่นเองนะคะ นักเรียนก็จะได้จำนวน ที่ สิบสาม หารลงตัวนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หกสิบเก้า จำนวน แต่สิ่งที่โจทย์อยากได้นะคะ โจทย์อยากได้จำนวนที่ สิบสาม หารไม่ลงตัวนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องนำจำนวนทั้งหมดที่อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งพัน มาลบกับจำนวนที่ สิบสาม หารลงตัวนะคะ ก็คือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ลบด้วย หกสิบเก้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ แปดร้อยสามสิบ นะคะ ดังนั้นระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพัน นะคะ มีจำนวนที่ สิบสาม หารไม่ลงตัวอยู่ แปดร้อยสามสิบ จำนวนนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาต่อกันข้อที่ สิบสี่ เลยนะคะ ในข้อที่ สิบสี่ นะคะ จงหาจำนวนที่อยู่ระหว่าง สามสิบเก้า และ ห้าสิบเอ็ด ที่ทำให้นะคะ ทั้ง สาม จำนวนนี้อยู่ในลำดับเลขคณิตนะคะ อ่า เราก็จะกำหนดนะคะ ตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัว ที่เป็นลำดับเลขคณิตอยู่ระหว่าง สามสิบเก้า แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด นะคะ สามสิบเก้า นะคะ KruKae กำหนดให้เป็น x อ่า ทีนี้นะคะ นักเรียนมาพิจารณา สามสิบเก้า ก็คือพจน์ที่หนึ่ง คือ เอ หนึ่ง นะคะ x ก็คือพจน์ที่สอง คือ เอ สอง ห้าสิบเอ็ด ก็คือพจน์ที่สาม คือ เอ สาม นะคะ จากสูตรในการหาผลต่างร่วมของลำดับนะคะ ก็คือพจน์หลังลบพจน์หน้านะคะ พจน์หลังในที่นี้ก็คือ เอ หนึ่ง ลบ ขอโทษค่ะ เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ สาม ลบ เอ สอง นั่นเองนะคะ ซึ่ง เอ สอง ก็คือ x เอ หนึ่ง คือ สามสิบเก้า นะคะ เอ สาม คือ ห้าสิบเอ็ด และ เอ สอง คือ x จากนั้นนักเรียนย้ายตัวแปรไปไว้ข้างเดียวกันนะคะ ก็จะได้ x บวก x และ อ่า เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด บวกด้วย สามสิบเก้า นะคะ x บวก x ได้ สอง เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด บวก สามสิบเก้า ได้เท่าไหร่คะ อ่ะ เก้าสิบ นะคะ ดังนั้นเราต้องการ x เดียวนักเรียนย้าย สอง ไปหาร เก้าสิบ นะคะ ก็จะได้ เก้าสิบ หารด้วย สอง คือเท่ากับ สี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ข้อนี้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ครูพูดผิด อ่ะ นักเรียนมาดูต่อนะคะ ในข้อที่ สิบห้า นะคะ ถ้า ห้า และ ยี่สิบเก้า เป็นพจน์ สอง พจน์ของลำดับเลขคณิตนะคะ โดยมี ห้า พจน์ซึ่งอยู่ระหว่างพจน์ทั้งสองนะคะ ที่กำหนดให้ ให้นักเรียนหา ห้า พจน์ดังกล่าวนะคะ เดี๋ยวเรามากำหนดตัวแปรกันก่อนนะคะ ห้า นะคะ คือพจน์แรกของลำดับนะคะ ดังนั้น ห้า พจน์ถัดไปก็คือเป็นพจน์ที่ สอง พจน์ที่ สาม พจน์ที่ สี่ พจน์ที่ ห้า และพจน์ที่ หก นะคะ ดังนั้น ยี่สิบเก้า เป็นพจน์ที่เท่าไหร่ของลำดับคะ อันนี้คือ เอ หนึ่ง และ ยี่สิบเก้า คือพจน์ที่ เจ็ด นั่นเองนะคะ เราก็เริ่มพิจารณานะคะ จากที่โจทย์กำหนดให้เราก็จะทราบว่า เอ หนึ่ง คือ ห้า นะคะ ค่า d ทราบไหมคะ อ่า ค่า d เรายังไม่ทราบนะคะ แต่เราทราบพจน์ที่ n ก็คือ เอ เอ็น คือพจน์สุดท้ายนั่นเอง เท่ากับ ยี่สิบเก้า ซึ่งพจน์สุดท้ายก็คือ เอ เจ็ด ดังนั้นหมายความว่าเราทราบว่า n เท่ากับ เจ็ด นะคะ จากสูตรของลำดับเลขคณิต เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ n ลบ หนึ่ง คูณด้วย d นะคะ ก็จะได้ เอ เอ็น เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า เอ เอ็น เท่ากับ ยี่สิบเก้า เอ หนึ่ง คือ ห้า นะคะ n ก็คือ เจ็ด นั่นเองนะคะ แต่ d เรายังไม่ทราบค่านะคะ เราก็ติดค่า d ไว้ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเก้า เท่ากับ ห้า เอ็น เจ็ด ลบ หนึ่ง ก็จะได้ หก นะคะ ซึ่งคูณ d ก็จะกลายเป็น หก ดี จากนั้นย้าย ห้า มาลบนะคะ ซึ่งจะได้ ยี่สิบเก้า ลบ ห้า เท่ากับ ยี่สิบสี่ เท่ากับ หก ดี เราต้องการทราบค่า d ดังนั้นย้าย หก ไปหาร ยี่สิบสี่ นะคะ KruKae ขอเขียน d ไว้ด้านซ้ายมือ นักเรียนก็จะได้ค่า d เท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบค่า d แล้วนะคะ ดังนั้นเราก็สามารถหาลำดับที่เหลือได้เลยนะคะ ซึ่งเราจะได้ เอ สอง มีค่าเท่ากับพจน์ที่ หนึ่ง บวกด้วยค่า d ก็คือ ห้า นะคะ บวก สี่ ซึ่งมีค่าเท่ากับ เก้า เอ สาม นะคะ ก็เกิดจากพจน์ที่ สอง ก็คือ เก้า บวก สี่ มีค่าเท่ากับ สิบสาม นะคะ พจน์ที่สี่เกิดจากพจน์ที่สามคือ สิบสาม บวก สี่ นะคะ มีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด พจน์ที่ห้านะคะ เกิดจากพจน์ที่สี่คือ สิบเจ็ด นะคะ บวก สี่ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ และพจน์ที่หกนะคะ เกิดจากพจน์ที่ห้าคือ ยี่สิบเอ็ด บวก สี่ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ดังนั้น ห้า พจน์ที่อยู่ระหว่าง ห้า และ ยี่สิบเก้า คือ เก้า สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด และยี่สิบ